ล้างกันก่อนเนาะมือดำๆไป <laughs>
หมวกแม่บุญให้ยืมใส่ให้นะจักมื้อ
เฮ้ยเป็นได้ไดคือว่ายืมใส่
เอองามเฮ้ย
งามบ่ท่า
บ่แม่นคนงามบ่
ลองใส่ตอนนี้เราเป็นหยังถอดมึงดูเจ้านะ
เออลองมึงบ่
ให้น้องมวยใส่
สุดโทเนาะ
ลองวะ
ด้วยแม่บุญอยากเห็นน้องมวยใส่หมวกด้วย
หาพี่เอาพิสูจน์
เจ้า
ใส่นะน้องมวยใส่ด้วยหางามบ่หนู เออคือนักร้อง
เย้
เป็นสาวงามแท้นะ
คือนักร้อง
อ่ะลองเต้นมึงดูอ่ะ
เต้นนะน้องมวย
ลองร้องเพลงอีกดูไปใส่หมวก จักกระติมเลย โอ้
นี่
บาทเดียวเลยจ้ะนวล
มืออาชีพเลยแม่บุญนี่ แม่บุญอาชีพ
เอาจะ
โอ้
เลยโอ้
โห
โอ้ไปจ้างโยก
โอ้
มาฮับเจ้า
แม่บุญเก่งเลยอันนี้ฮะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะมาพ้อกับทางน้องมวยเพิ่น เมื่อกี้นี่ไปขายเครื่องขายของเนาะโอ้มาวันนี้เห็นแต่น้ำสร้าง โอ้ ตัวอ่ะสบายดีเด้อสองแม่ลูก
โอ้ยสบายดี
สองสาวสามสาวนวล
โดยสบายดี
โดย ป้ามายามใดก็ซักผ้าขอฝากจักสุดได้อยู่บ่เด้อีหล่ะ
ได้
เอาตัวใดว่าสิน้องมวย
<laughs> เออเอาเลยบ่สนวนถอดเลยบ่
เอาส่งหรือเอาเสื้อว่าสิ
แม่เอาเสื้อแม่บุญนี่กับ
หึ
ข่อยว่าเอาส่งดีกว่านะข่อยว่า
ว่าโอ้ สิแล้วล่ะบ่นี่
โดยสิแล้วแล้วแม่เอ้ย
อืม
เอาให้มันแล้วน้ำพอบ่ล่ะ
ซักไปโลดซักโลด
น้ำพอบ่บ่พอสิไปตักให้ <laughs>
ลอง ซักแล้วแม่เจ้าซักแม่ช่วยกันแม่
เออ
อืม
โอ้ยาดีแม่เมื่อยบ่เป็นหยังดอกโดย
มาแต่ดนละบ่แต่ขายของฮะ
จ้าบ่โดนปานใดแม่เอ้ย
เพิ่งมา
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้กินเลยเพิ่นว่า
อ้าวบัดนี้
อืม
มาแล้วก็แล่นอันเมี้ยนเฮือนแล้วก็มาซักเครื่องเลย
เอาระวังเด้อระวังเด้อน้องมวยใส่คดได้ใส่คดได้หิวข้าวหิวอยู่บ่
เป็นลมได้น้องหมวย จะว่าหิวไปจักดอก
ฮะ
อยาก
อันนี้
ยาก
แม่ยังซักผ้าบ่แล้วแล้วก็เลยบ่ได้กิน
โอ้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  ได้หยังสมากินน่ะ
ก็ ปิ้งหมูยังน้อยหนึ่ง แต่ว่านนี่พุ่นแหละ
โอ
ให้เพิ่นซักเครื่องก่อนให้มันแล้วก่อนสิถามเพิ่นได้เท่าใดทุนหายกำไรเบิดบ่จัก
้ แม่นแม่น
ขายมานเจ้าแม่บุญแหกมานให้บ่อีล่ะ <laughs> เออตัว
ได้งามบ่เนาะ
อ่ะ เฮ้ยแบ่นี่ก็มาหัวควันสาวนวลบ่คือหัวควันข่อยอันนี้แฮ่ๆๆอยู่ โอ้โห
มาถ่วงมาถามหั้นแหละเนาะ
โดย ทางนำสร้างเพิ่นนี่ ระวังสีออกเด้อ เด้อ พี่น้องเอ้ย บ่น้ำสร้างนี่ข่อยย้านเด้ข่อยย้าน
แม่บุญว่ามายามใดก็ซักแต่เครื่อง
เอ้าคันบ่ซัก
มายามใดก็ซักแต่เครื่องแม่
พอเฮามาเจอกันเด้
ผ่าจักโตเลยนะแม่บุญว่า
<laughs> ฝากแล้ว
ผ่าเป็นกระสอบก็ได้เด้อยังบ่มีกระตาเด้อ
ให้มันละลายโลด้บ่
บ่เอ ยเกรงใจฝากหลายได้ก็ได้
เป็นหยัง
ยันน้องมวยเมื่อยตักน้ำนี่แหละ
บ่ให้บ่ได้
เด้อ
เฮาต้องเฮ็ดช่วยกัน
บ่มีกระถางใหญ่เนาะ
โดย
กระซ้ำบ่มีบ่ซักเครื่องกระซ้ำใหญ่อะ
มีซ้ำนี่แหละแม่ มีซ้ำนี่แหละ
โอ้
นี่ก็เบาเตียงเพิ่นซื้อให้
อ๋อๆๆๆ
ส่วนหลายมีแต่เบาเตียงเพิ่นเครื่องใช้อิหยัง
โอ
เป็น
้
หักน้อยโพดเนาะคันใหญ่กว่านี้ซักสำบายอยู่
ผ้าห่ม โดย และทางดำนั่นก็เบาเตียงซื้อให้
อื
มีแต่เพิ่น
ม
ถวยบ่วงหยัง
อือๆๆ
ใส่เครื่องซอย
โดย
ดีๆเนาะเพิ่นซอยเข้ามา
อือๆๆ
กระตุนกระตาหั้นแหละเพิ่นมาเห็นมื้อแรกเพิ่นก็ซื้อให้เบิด
อืม
อืม
โคมพื้นโคมไผโดย
โดย
ก่อนก็พากันงมมืดแล้วก็ลูกบ่ได้เห็นหุ่งแหละ เพิ่นซื้อให้
เอาบ่ได้ตักน้ำอีกบ่นี่
ตักเด้อ
โอ้สิเอาเครื่องใช้แล้วสิเอาไว้ใช้บัดนี้
ไปใส่ <laughs> ไปใส่ตัวนั้นซะละใส่ตัวคู่ที่
เออบัดตัวนั้นผัดกองก้นอยู่
กระถางสิตักได้เด้อฮะ
น้องมวยหาเวียกให้แม่เฮ็ด
เอ
เออ
บ่แม่น
อ
อา
อะ
เออ
เอาเจ้ามาซักส่งเจ้าเองสามารถข่อยสิไล่มา
อืม
เจ้าไล่บ่แล้วจักเทื่อดอกมื้อนี้ก็
อือๆๆๆ
ปางสร้างลงหั้นน่ะคักแหล้วน้องหมวยเอ้ย
เบิ่งเด้
คือว่าซักอยู่พื้นเนาะยืนซักเอาบ่
คือสิบ่แล้วดอกน้องมวยเฮ็ดมื้อนี้ บ่แล้วแน่นอนเลย
จักกระตุ้ม
ตักกะตุ่มบ่
แต่ก่อนสิบ่ได้เลิกได้น้องวุ้นนะ
บ่โอ้ยคนใช้หลายเนาะน้ำบ่อเดียว
น้องหมวยอยู่จ้ะ
อืม โอ้
ตะกี้อยู่นี่แม่บุญเด้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้สุดแขนได้บัด
อือๆ
เห็นบ่
อือๆๆ
โอ้ยเห็นบ่น้องหมวย
เอ้ ย
อืม
เก่งเด้อนี่
มาๆข่อยสิเฮียนตักมา
ไปเจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิลองเบิ่งจักบาท
ตับตุ่มตับตุ่มบ่
เอ้า จักหน่อยไม้ข่อยสิตกน้ำให้ล่ะพายไม้ให้ข่อยดู
จกเอานำเด้อล่ะเด้อของวิเศษในหั่นเด้อจกเอาโลดเด้อ
เอ อเบิ่ง เฮ็ดได้บัดนี้ครับพี่น้องมวย หมวดได้หมวดได้
ตักกะตุ่มบ่ตักกะตุ่มบ่
ซิดแม่
เฮ็ดจักกระติมเลย
โอ้
โอ้ บาทเดียวเลยเดี๋ยวนวล
มืออาชีพเลยแม่บุญนี่ แม่บุญอาชีพ
เอาจะ
โอ้
เลยโอ้
โห
โอ้ไปจ้างโยก
โอ้
มาฮับเจ้า
แม่บุญเก่งเลยนี่ฮะ
เออ
ว้า บ่เคยเห็นแม่บุญตักน้ำจักเทื่ออันนี้ค่ะ
มาอีกคู่หนึงบัดนี้
ต้องซักเสื้อบ่อยๆแล้วเนาะ
โอ้สิมาดูๆแล้วแม่
บ่สิว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นบ่สนวน
แม่นยอมรับอยู่ข่อยนะ
บัดนี้มันสิบ่โค้งล่างบ่บัดนี้ เสือกหลุดมือนี่เฮ็ดได้บัดนี้ หนึ่งสองสาม
บ่กล้าฮอดซองข่อยน่ะ
บ่
ข่อยย้าน
บ่เฮ็ดได้บัดนี้
คือเก่าแม่
หนึ่งสอง โอ้ยได้คือเก่า
โอ้ ยได้คือเก่า
ได้ยินเสียง
นี่โอ
นี่
้
โอ้แม่บุญนี่ กลัวน้องมวยแล้วแม่บุญนี่
โอ้ เมื่อฉันนวลน้ำซับ
โอ้โธ่
เอาขึ้นเลยเรียบร้อยวันนี้
สิมาคุมือแล้วแม่บุญนี่ค่ะเฮาสิมาคุมือเห็นเจ้ามาน้ำสางแม่บุญ
สงสัยอัน ไอ้ยั่วใส่แม่บุญแน่น้องมวยเนี่ย
ธรรมดาแล้วเนาะน้องหมวยเนาะ
สนวนเจ้าบ่อยากพิสูจน์จักหน่อยบ่
โอ้บ่กล้าข่อยนะ
น้องมวยแม่สิใส่เจ้ามาเอาน้ำยาขนมไปบัด
เป็นจังได
หัวใจเลยล้มเหลว
ใส่แม่ในเฮือนนั่นแหละ
บ่หัวใจเขาเต้นทุบ
บ่
ทุบ
แม่พวกไว้ในหม่องประตูเขาเด้อลูกเด้อ เอาไปลูกไป
มา
โดย
ว่าก็เมื่อยคือกันได้ โอ้โหตัว พิสูจน์เด้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ว่าซั่นเนาะ
ก่อนเพิ่นว่า จังสิเข้ามาใหม่
ตัว น้องมวยเพิ่นไปยังอะนะ
เอาน้ำยามา
ป้าถ้าผู้หมักกะทันสุกสะนวนเด้ย
แต่เนาะ
พี่ ข่อยสิมาเลาะเบิ่งหมักกะทันก่อนเด้อ ให้เพิ่นซักเครื่องเพิ่นก่อน
โดย อ้าบ่มัก
โอ้โหเจ้าว่าแซ่บบ่จักกกนี่ เจ้ามีผู้มาเก็บได้แม่แบ่นี่นะ
ต่อยมาต่อยลงมาก็แวะกินแล้วได้นี่
โอ้อ้าข่อยสิต้อยหมักกะทันนะ
โอ้เนาะหวานคือสุกเนาะ
เบิ่งซีมมันก่อน ชิวชิวชิว ป้าเพิ่นหานอีกเด้เพิ่นหานให้งัวให้แบ่บ่อันนี้ เด้อเด้อสนวน เจ้าสิชิมบ่
ที่มึงรู้หมักส่งคือหมักหวาน
บ่เด้อข่อยเก็บ
แต่สุกข่อย
บ่ เก็บไปล้างก่อนเด้อ <coughs> โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยสมัคร เว้าลายบัดสมัครบัดนี้
หมักน้ำลาย
เบิ่งไปเบิ่งก่อนไปล้างเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
เอาให้น้องมวยตักกระตุ่มด้วยได้บ่เจ้า ตักกระตุ่มตักกระตุ่ม เอาเบิ่งดูน้องมวยตักกระตุ่มเอา เฮ็ดคือแม่บุญดู ซักกระดิกรถ ว้ากองก้นบ่กองก้นซ้ำผู้ข้างล่างเย้ เอาสามโยกคือแม่บุญขึ้นได้บ่
เป็นก็ได้บ่ได้
บ่ได้โอ้ แม่บุญเฮ็ด3 บาทเอ้า
ยังบ่ถึงยังบ่ถึงน้องหมวยอ่ะ
เรียบเลย
โอ้ยอ่ะ
เบิ่งสิเบิ่งแม่บุญล่างก่อนล่างมากระทันให้สาวนวลซีมก่อน
กินโลดแม่บ่เป็นหยัง
เพิ่นล่างกันก่อนเนาะมือดำๆไป
หมวกแม่บุญให้ยืมใส่ให้นะจักมื้อ
เฮ้ยเป็นได้ไดคือว่าอยากยืมใส่
งามบ่ท่า
บ่แม่นคนงามบ่
ลองใส่ตอนนี้เราเป็นหยังถอดมึงดูเจ้านะ
เออลองวะ
ให้น้องมวยใส่
สุดโคอยู่เนาะ
ลองวะ
ด้วยแม่บุญอยากเห็นน้องมวยใส่หมวกด้วย
หาพี่เอาพิสูจน์
ใส่นะน้องมวยใส่ดูหางามบ่หนู
เย้
คือนักร้องคือนักร้อง
เป็นสาวงามแท้น่ะ
อ่ะลองเต้นมึงดูอ่ะ
เต้นนะน้องมวย
ลองร้องเพลงอีกดูไปใส่หมวกได้งามได้น่ะ
งามได้น้องมวยก็คือ้ได้จะใส่หมวกนะ
โอ งามงามงามถือกับสีผิวเลยแม่น
โหน่าฮักเด้อฮะ เมื่อวานนี่โอ้ให้คะแนน100ผู้
บ่
คะแนน10ร้องเพลงม่วนเด้
เออโดย
เอาเจ้าบ่ซีบ่มีมือติ
ข่อยบ่มีมือแล้วมานี่
โอ้ <laughs> อยากได้บ่ อยากได้เดี๋ยวสิซื้อมาฝากเอามื้อน่ะ
เอาสีหยังเลย
อย่าเหยียบเสือกแม่
เอาเสีย
อย่าเหยียบเสือก
เป็นคนยุยโอ้ยเป็นคนยุ่ยๆนะ
เอา
ให้ค่อยป้อนบ่
โอ้ยเนาะเอาไว้ก่อนก็ได้
<laughs> เบิ่งซีมันก็เด้อ
แซ่บบ่แม่
ตื่นบ่ตาตั้งบ่
แซ่บอยู่แล้วออกส้มอมหวาน
โอ
มันยังบ่
้
แซ่บ
สุกคักเนาะแม่บุญ
ดีดีดีซะนะ
แซ่บอันนี้บ่พัดแล้วมาเอาอยู่บ่
บ่ได้มาเอา
แซ่บได้กกนี่
ให้แม่ใส่เบิ่งดูนะน้องมวยบาดนี้
น้องมวยเก็บให้เบาย่างเมื่อวานก็ได้น้อยหนึ่ง
ส้มอมยาอมหวาน
แม่คืออยู่บ่เจ้าเบิ่งดูบ่ะ
เบียดน้อยเบียดใหญ่
เอ
แม่นี่ต้องใส่หมวกอีเทิง
๊ โอ้คือหมวยเทิงเนาะ
แม่บ่คือแม่
หัวเราใหญ่เนาะ
น้องมวยคือกว่าเนาะแม่บุญเนาะ
น้องหมวยเพิ่นยังเด็กน้อยเด้อ
คือได้ลูกเจ้าใส่อะคือนักร้องอะ
โดย คืองามแฮงน้องมวยเอ้ย
เพิ่นนักร้องค่ะ
ร้องเพลงดูหาเพลงหยัง
ฮ้องเพลงดูเพราะ
ร้องให้แม่บุญให้เด้อก่อนหนึ่งเด้อ
ห้องแบบ
ๆมีเพลงใหม่อยู่
ใส่หมวกเด้อลูก
เจ้า
บ่
หลานเด้อ
ต้องซ้อมร้องเพลงเพื่อว่า
เพลงใหม่อยู่บ่
FC มาขอมาโอ้ยน้องหมวยเอ้ยอยากฟังเพลงนั่นเด้ว่าซั่น เพิ่นน่ะ
คือได้เพิ่นใส่หมวก
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เพื่อ FC อยากร้อง
งามลูกสาวงาม
เย้ มื้ออื่นในโรงเรียนนะมื้ออื่นนี่บ่
โดย
แสดงว่ามามื้ออื่นนี่บ่พ่อ
ห้องมื้ออันนั้นมื้อจากลาไปเฮียนบ่อื้อ
<laughs> สาวนวลข่อยสิกินเบิดป้าไอ้ไดมันแซ่บ
โดยกินโลดกินโลด แซ่บอยู่เนาะ
ฉันว่าล่ะละอิ่มใจแล้วเราบ่อยากแล้วว่ะ
เพิ่นมาว่าเฮ็ดบ่
โดย
ได้จังไปเอามากินใหม่ก็ได้ดอก
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกมันต้นมันยังอยู่ข่อยว่า
อยากอยู่บ่ข้าวเปียกไปบ่ไปกินข้าวเปียก
ไป
ไป
โดย
เพิ่นอยากไปกินข้าวเปียก
แน่อยู่บ่
เพิ่นขายอยู่บ่ฮ้านเจโลไปฮอดพุ่นอยู่บ่พ่อมา
บ่ยากแล้วล่ะ
ขายกลายไปขายหมักเชอรี่ให้แม่ตุ๊ก
ไปบ่ เห็นบ่
น้ำหวานเนาะน้อง
โอ้ไปฮอดบ้านใส่บุญพู
เด้อมันยังบ่ฮอดโดย
บ่ฮอดโอ้
มีแต่ฮอด
ฮอดแต่มอคอ
โดย
เพิ่นขายอยู่ติ ไปบ่ไปกิน
เลย
พี่น้องสั้นก็สิขออนุญาตพาน้องมวยไปกิน ข้าวเปียกได้ให้เพิ่นซักผ้าซักหยังแล้วซะก่อนเนาะ
โดยเนาะ
จักหน่อยสิพาเพิ่นไปกิน
รอเนาะเฮาเนาะ โอ
ให้เพิ่นซักอันนี้แล้วก่อนอาศัยอีหล่าไปซอยแม่เจ้าให้มันแล้วซะจะได้แม่บุญแห่งหมู่หลายอยู่
้โดย
<laughs> อ่ะโอเคพี่น้องนะจับกล้องก่อน
โดยเนาะเดินทางน้ หมวยเพิ่นซักเสื้อผ้าซอยแม่เนาะ
เพิ่นสิคืนแม่บุญได้บัด
โดยเอาคืนก่อน
อืม
เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใช้เงินสอง อยู่เบื้องเนาะ ได้เด้อแม่
<laughs>
ป้ามาจะใส่หลายถุงค่ะ
ขายเบิดได้เท่าใดขายมักสลีค่ะขายของค่ะ
ยังบ่นับ
ยังบ่ได้นับเอ้าเอามานับได้มิ
โดย <laughs>
กำไรทุนเบิดเท่าใดซื้อนี่
อยู่เรือน
ซื้อเบิดเท่าใดเอ้าไว้เรือนล็อกกุญแจอยู่บ่
แม่ลงทุน150,000
ลงทุน150,000
โดย
โอ้โอ๊ยอยากให้เมือนับให้เบิ่งเด้ เร็วๆด่วนจ้ะ สิได้กำไรเท่าใด อยากรู้ มื้ออื่นเด้สิหาหยังขายมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นก็ จักนำแม่เพิ่น
โอ้ทางแม่เพิ่นยังบ่รู้นำแม่
โดย ยังบ่รู้นำแม่
ก็คิดว่านั่งขายอยู่ตูบนี่บ่ซั้นดอก
ไปหาเลาะขาย
เออผู้ทางแม่เพิ่นยังบ่แล้วอยู่
ไปหาเลาะขาย ก็ดีเติบได้ที่เราบ่ได้ไปไกล มีแต่ไปป่าไผ่ล้อม
ไปฮอดไส
ป่าไผ่ล้อมแล้วก็ มข.
โอ
มัน้ก็เบิด
ไผก็ซื้อซอยแซวๆบ่
โดย
บัดนี้คันซื้อหมักสาลีนี่ต้มเวลาต้มเราต้องเซอะให้มันปิ้นหางมันลงลุ่ม
โดย
มันจั่งน้ำมันจั่งสะเด็ด อันนี้แม่เจ้าล้างแล้วล่ะบ่นี่อีหล่าก็เอามือตากลูก ให้แม่เจ้านั่นทางนี้เจ้าก็เอามือตากแล้วบัดนี้
เออแม่เมื่อตากเลยบ่
ตากแล้วแล้วเนาะ
ตากดีๆได้
พู้นลูกตากก็บ่อยากให้ตากอีกได จั่งใดก็ลูกตากบ่คือแม่บ่
โดย
เออ
เพิ่นบ่ได้ให้ตากจ้ะ อีหลี
ตากตกขี้ดินมาเลย
แม่เพิ่นเป็นคนสะอาด เพิ่นรู้จักทำความสะอาดเสื้อผ้าอาภรณ์ตากก็ย้านลูกเฮ็ดตกขี้ดินซั้น โอ๊ยมื้ออื่นนี่ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้อยากรู้เด้เนาะลงทุน150,000นี่สิได้กำไรเท่าใด แล้วเมื่อนับให้แม่บุญเบิ่งแหน่เด้อสิให้ FC ได้เบิ่งว่าสิได้กำไรเท่าใดลงทุน 150,000นี่
โดย โดย โดย
ให้ทางแม่เพิ่นซักเสื้อซักแพรแล้วก่อนจั่งเมือเบิ่ง
สาวอันสาวบุญว่า
ฮะ
อันสาวบุญมันนามานาให้เบิ่งแน่ว่าแม่น้องมวยมันยังเขินอยู่ว่าลงทุนมื้อแรกจะสิได้ลายปานใด
เออบ่ต้องเขินบ่ต้องเขินเราสิได้รู้ว่าถึงสิได้บ่หลายก็มันเป็น เหือแรงเราหาเองเด้น้องหมวยเราบ่ต้องว่าเพิ่นบอกบ่ให้หมิ่นเงินน้อยเพิ่นว่าบ่ให้คอยวาสนาเราต้องรู้จักทำมาหากิน
โดย
สิน้อยก็อย่ามันเป็นเงินเราหาเองทุนเราลงเอง เราลงทุน150,000คันเราไปซื้อแนวกินแนวอื่นก็เบิดซื่อๆอันนี้เราไปซื้อเอ้าเราสิได้10,000
โดย
20,000ก็ภูมิใจเอ้าเราเฮ็ดได้ค่ะ บ่ต้องคิดดอกว่าอุ๊ยอายบ่ต้องอายดอกมื้อนับให้แม่บุญเบิ่งแม่บุญสิเบิ่งให้ FC ได้รู้นำกันว่าน้องหมวยได้กำไรมื้อนี้เท่าใด <laughs> ไปยังกันนะ โอ้เงินอยู่ในกระเป๋าเปียกเมื่อตายอีหล่ะล้างล้าง ผู้ล้างตัวน้ำสะอาดผู้
ของนี่ก็มีได้ 20,000
โอ้
แม่เอาไว้
เอาไปล้างลูกล้าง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 เลยไปตากเด้อจุ่มน้ำอีกก่อนค่ะ เด้อ โอเคบัดนี้
เงินหนูสะสมเมียนได้นี่
ต้องอีหล่าต้องซื้อกระปุกมาหยอด <laughs> หยอดมื้อละ5,000 10,000
โดยเอาเมียนตามโรงเรียน
เวลาเจ้าไปขายของได้เจ้ามาใส่กระปุกไว้มื้อละ10,000กำไรมัน <laughs> เหลือไว้กินโรงเรียนนั่นล่ะเนาะ เบิดบ่มื้อ10,000เบิดมื้อเท่าใดไปซื้อโรงเรียน
บางมื้อก็เบิด10,000ก็เพราะว่า เราซื้อน้ำก็จอกสี่จอกสี่แล้ว ถ้าเป็นอันอื่นมันก็แพงอีก ซื้อน้ำสองจอกก็เบิดแล้วเด้8,000เหลือ2,000 กีบ
<laughs> หายใส่ขวดไปกินแต่อยู่เฮือนพี่เด้อ <laughs> คือแม่บุญนี่ให้น้ำมาแต่เฮือนรถมาถ่ายคลิป <laughs> ว้าวมาแต่ทางพุ่น เอาอีหล่าสบายดีนะแม่ลูก
สบายดี
โดยผู้ทางสาวน้อยเพิ่นสบายดี
สบายดี
ป้าสองเสี่ยว <laughs> บ่ฮ้อนแดดบ่เฮ้ย ป้าโมงจนสิแล้ว ขึ้นทางใดสละอะน่ะ ป้าเจ้าก็ขึ้นเก่งเนาะ ผู้ทางสาวละ ป้าสังกะสี12ฟุตบ่คือยาวแท้อันนี้ โอ้ สังกะสียาวคักอะลีอันนี้โห
ดีเลยเนาะ
ฮะ
พอดีเลย
โอ้ยแต่นี่ก็ยังพี่น่ะยังเหลือออกมาพี่เนาะ โอ้ย ออกมาบักยาว โอ้
มองอยู่ก่อนนี่
โอ้ลงทางนั้นบ่สละ อ้าวขี่กันลงแล้วบัดนี้บ่พัดเด้ ตามหลังกันลง โอ้ลงเลยพักผ่อนฮ้อนแดด <laughs> โดย สบายดีเด้อสาวบุญ
<laughs> ผมปกหน้า
เป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใดก็งามคือเก่าละ คนงาม
แย่งคนเดียวนะ โผล่
แบบนี้ได้ไหม
เฮ็ดจั่งใดก็งามได้ คันคนงามน่ะ
หมดนะ โอ้ย สบายดี
โอ้ มันยังมาแต่ทางใดเจ้าน่ะ
มาแต่ว่าไปกินข้าวอยู่หลัก 8
โอ้
พาหลานสาวไปกินข้าว วันนี้ข้าว
อ๋อ
หลานสาวมานำ
น้องอันนั้นบ่
ขึ้นโค้งอันขึ้นนั่น
ไวเนาะ ไว
ไวดี
ไวจวดจ้าดเด้
จวดเร็ว อันรวดเร็วทันใจดี
โมงไปแล้วว่ะ พอได้นั่งเซาฮ่มแล้วว่ะ
แม่นนั่นแหละ หาแนวขังพร้อมหม่องนี้
<laughs>
เวลาช่วงบ่ายๆ มันสิแดดส่องเด้
มันส่องเนาะ
เอาผ้ายาง
เดี๋ยวเราสิขังฝาได้บ่อนนี้แล้วว่ะ เราสิเฮ็ดห้องแล้วว่ะ
โอ้ บ่ขังได้ แบบว่าปิดเปิดได้เด้
โอ้
ว่ายังผ้ากระจาดเด้ ผ้ากระจาดไม้ค้ำมาได้
กลางเว็นในค่ำคืนบ่
แม่น ว่าไอ้ปิดไว้ได้มันก็ฮ้อนบ่ได้นี่ แบบค่ำขึ้นนำพร้อม
มื้อนี้น้องน้ำทรายมานำ
แม่น เพิ่นอยากมานำ
เออ น้องน้ำพิงก็มา
บ่ น้ำพิงบ่ได้มา
เออ ก็เลยพากัน
สองคนแม่ลูกไปไสนี่
พู้นซักเครื่องอยู่น้ำสร้างพู้น
ซักเครื่อง
เพิ่นซักเครื่องอยู่พู้นแหละ
สั่งว่า 12 ฟุต มีแต่ปลาเลย
อ๋อ ยาวอีหลีเนาะ
พอดีได้สินะ มันต้องมีหางเกยออกมา ถ้าว่าจำได้กับมันสีๆ นะ
ดีแล้วฝนจังบ่พาเข้า
แม่น
คันฝนพาเข้าแล้วยาก
บ่ต้องอันฝน บ่ต้องน้ำฝนกิน
โอ้
ไปเบิ่งกันว่าสองแม่ลูกเพิ่นซักผ้าก่อนเด้อ
โดย โดย โห เพิ่นซักผ้าอยู่พุ้นแหละ
ตากเครื่องก่อน
โดย ทางเฮากะว่าสิชวนทางน้องเพิ่นไปกินข้าวเปียกข้าวหยังเนาะ ว่าสินั่น พอดีทางสาวบุญเพิ่นมาชวนไปที่ใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเบิ่งนำกันก่อนเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด อ่ะ พ่อแม่พี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ว่าสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน สำบายดี